การสร้างรายได้จากการทำการเกษตรในช่วงนี้ของแม่ลำไพก็สิเป็น ส่วนมากก็จะเป็นพริกเป็นตัวหลักๆเลยจ้ะพี่น้องพริกนี่คือเป็นตัวหลักเลยแล้วก็ จะมีมะเขือ แต่ว่าพริกนี่เป็นพระเอกเลยจ้ะพี่น้องพระเอกในสวนเลยเพราะว่าค่อนข้างจะเยอะคือน้อยๆเขาก็เก็บได้หลายประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ก็คือ แต่ หลายคน มีปัญหาจ้ะพี่น้องหลายคนมีปัญหา พริก ฝ่อเหี่ยว ตายคาต้นหล่นร่วง อันนี้ปัญหาหลักๆที่เป็นแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้เว้าด้วยเรื่องของพริกเพราะว่าแม่ลำไพจะเก็บพริกไปขายจ้ะพี่น้องมื้อนี้ ก็เลยเอาปัญหานี้ที่ FC ถามแม่ลำไพเข้ามามาเว้าสู่ฟังจ้ะพี่น้องว่า คืออากาศในช่วงนี้แดดร้อนแล้วก็แห้งที่ FC ถามแม่ลำไพว่าวิธีการให้น้ำให้น้ำแบบใด ให้น้ำแม่ลำไพจะปล่อยใส่ในร่อง ยามมื้อเช้า พอแต่ปล่อยใส่ในร่องเสร็จแล้ว ช่วงบ่ายๆแม่ลำไพจะปล่อยเป็นสปริงเกอร์จ้ะพี่น้องจะปล่อยเป็นสปริงเกอร์เพราะว่าจะให้ความชุ่มชื้นกับ ข้างบนถือคือใบแล้วก็ดอกแล้วก็ผลเขาจ้ะพี่น้องต้องให้น้ำให้เพียงพอปัญหาหลักๆเลยจ้ะพี่น้องที่พริก ขาดน้ำมื้อเดียวบ่ได้จ้ะพี่น้องอันนี้จากประสบการณ์ที่แม่ลำไพเคยมีมาเลย ขาดน้ำมื้อหนึ่งคือ เหี่ยวเหี่ยวแล้วกว่าเขาจะฟื้นตัวได้จ้ะพี่น้องถ้าต้นเขาเหี่ยวเขาเฉาในมื้อเดียว กว่าเขาจะฟื้นตัวได้ก็คือคนเฮาไข้เจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละจ้ะพี่น้องกว่าจะฟื้นตัวได้เนาะ กว่าเขาจะฟื้น สภาพฟื้นฟูสภาพร่างกาย ฟื้นฟูสภาพต้นของเขาได้ ต้องใช้เวลาหลายมื้อจ้ะพี่น้องจะเฮ็ดให้ต้นพริกเหี่ยวแล้วก็เฉาแล้วก็ใบค่อยเหลืองค่อยโลน หน่วยสิค่อยลีบๆแล้วก็ โลนร่วงไปในที่สุดนี่คืออาการ หลักๆหรือแรกเลยจ้ะพี่น้องก็คืออาการขาดน้ำจ้ะพี่น้อง ถ้าบ่ขาดน้ำแล้วก็บ่ขาดปุ๋ยก็คือบ่เป็นหยังบ่มีปัญหาเรื่อง เหี่ยวเรื่องร่วงเรื่องหล่นจ้ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้แม่ลำไพเก็บพริก คองหนึ่งสิมีอยู่10ต้นแม่ลำไพเก็บพริกแค่3คองเด้อจ้ะพี่น้องนี่เก็บพริกแค่3คอง ได้9โลจ้ะพี่น้องได้9โล เก็บรอบใดก็เริ่มต้นจาก3ร่องนี่ล่ะก็เริ่มต้นจาก3ร่องนี่ก็ได้แค่3ร่องนี่ล่ะจ้ะพี่น้องบ่ลงไปฮอดข้างล่างจักเที่ย <laughs> เก็บแค่นี้ก็พอแล้วจ้ะในแต่ละมื้อจ้ะพี่น้องแล้วก็เก็บแนวอื่นนำ แม่ลำไพจะถอนผักชีแปลงนี้นำจ้ะพี่น้องผักชีแปลงนี้ แม่ลำไพหว่านลงทุน ไป10บาท1ซองแม่ลำไพเก็บผักชีได้20กรัมได้200บาทจ้ะพี่น้อง ผักชีเป็นราคาในช่วงนี้แล้วก็ขายง่ายจ้ะพี่น้องแม่ลำไพก็หว่านไว้เรื่อยๆช่วงนี้ ผักแม่ลำไพก็จะหว่านผัก จะปลูกผักสลัด แล้วก็ผักกวางตุ้ง ผักคะน้า ปลูกไปเรื่อยๆ คือเก่าจ้าพี่น้อง บ่ได้หยุด แดดก็บ่หยุด แล้งก็บ่หยุด ร้อนก็บ่หยุด ฝนก็บ่หยุด แม่ลำไพจะเฮ็ดไปเรื่อยๆ แต่ต้องเสี่ยงดวงจ้าพี่น้อง เสี่ยงดวงหยัง เสี่ยงดวงกับดินฟ้าอากาศ กับภัยธรรมชาติจ้าพี่น้อง อันนี้เฮาหลีกเลี่ยงบ่ได้ ได้ผลก็คือได้ บ่ได้คือเสียหายจากภัยธรรมชาติ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจ้าพี่น้อง บ่ต้องไปซีเรียสอิหยังกับการเฮ็ด เฮาปลูกใหม่ได้จ้าพี่น้อง มันบ่ได้รอบนี้ เฮาก็ปลูกใหม่รอบลุนไปเรื่อยๆ เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับการเฮ็ดเกษตร อยากให้มีรายได้ตลอดทั้งปี ก็คือสามารถนำแนวทางของแม่ลำไพนี่ล่ะจ้าพี่น้อง ไปเฮ็ดนำได้จ้า ขาดบ่ได้ก็คือในสวนก็คือเป็นพริก แล้วก็มะเขือจ้าพี่น้อง ขาดบ่ได้ สำหรับผักอื่นๆ เฮาก็ปลูกไปเรื่อย ปลูกไปนำจ้าพี่น้อง มันได้เฮาก็เอา อันใดบ่ได้ ถือว่าถ้าภัยธรรมชาติมารบกวนก็ถือว่าเป็นธรรมดาเนาะจ้าพี่น้องเนาะ จะเก็บมะเขือ เก็บพริก เก็บผักหลายสิ่งหลายอย่าง ปลูกแบบผสมผสาน แล้วแม่ลำไพก็สิเก็บอย่างละเล็กละน้อยจ้าพี่น้อง กะตั้งแต่พริก ตั้งแต่พริกนี่ก็ราคาพริกเขียวนี่ราคาทั่วไปโลละ 80 บาทจ้าพี่น้อง พริกแดงโลละ 60 บาท อันนี้คือราคาของพริกในช่วงนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้แม่ลำไพเอาลงให้เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อเป็นแรงจูงใจในการเฮ็ดเกษตรสำหรับเอฟซีมือใหม่ที่อยากมีรายได้ตลอดทั้งปี ขาดบ่ได้ก็คือพริกมะเขือจ้าพี่น้อง ผักอย่างอื่นเฮาก็ค่อยปลูกไป ค่อยเฮ็ดไปนำ สำหรับคลิปนี้หวังว่าคงสิเฮ็ดให้มือใหม่อยากเฮ็ดเกษตรเนาะจ้าพี่น้องเนาะ เป็นแรงบันดาลใจให้เอฟซีมือใหม่จ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปเพียงแค่นี้จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้าพี่น้อง สุขสวัสดี โชคดี มีชัยจงเป็นของพี่น้องสู่ผู้สู่คน จงมีแต่ความสุขความเจริญ ทำเกษตรให้สำเร็จลุล่วง ให้มีอยู่มีกิน ให้ได้ซื้อได้ขาย ให้มีรายได้ตลอดทั้งปี สำหรับคลิปนี้ลาไปเพียงแค่นี้จ้า